สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อนะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางปู่วี แล้วกะของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับพี่น้อง เรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ปู่วี แสงหมดแล้วเหรอ ถึงต้องหาแสงจากบอสบิ๊กแบบนี้ FC เดือดสุดๆ เกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ เมื่อวานนะครับ กะสิได้มี YouTube ช่องหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ได้มาเผยแพร่คลิปนะครับ เป็นคลิปของทางปู่วีนะครับ ก็คือไปออกรายการของทางช่อง YouTube ช่องหนึ่งนั่นแหละครับพี่น้อง ก็สิมีการสัมภาษณ์นะครับ ของทางปู่วี แล้วก็สิมีบางช่วงบางตอนนะครับ ก็ได้มีการสัมภาษณ์สอบถามนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์ของทางน้องคอปเตอร์นะครับ ว่าอยู่จังใดมาจังใดคือได้มาอยู่นำปู่วีประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง บัดทีนี้ทางปู่วีเพิ่นก็เลยได้เว้าแบบ ก็เลยได้อธิบายนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง ซึ่งมันเป็นเรื่องเก่านะครับ แต่ปู่วีเพิ่นได้เอาออกมาเว้าอีกนะครับ ซึ่งปู่วีลาวบอกว่าลาวรู้จักกับน้องคอปเตอร์นะครับ ตั้งแต่ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กับทางคุณแพรวพราวอยู่นำกันพุ้นล่ะครับพี่น้องนะครับ ทางปู่วีเพิ่นก็เลยได้ไปเห็นน้องคอปเตอร์ แล้วทางคุณแพรวพราวนะครับ บอกว่าคอปเตอร์นี่เพิ่นมักปู่วี เพิ่นเอาปู่วีเป็นไอดอลว่าซั่นครับพี่น้อง เป็นไอดอลนะครับ คุณแพรวพราวก็เลยบอกว่าปู่เจ้าก็บอกก็สอนมานำแน่เด้อ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นปู่วีลาวก็ได้มีการสอนลำให้น้องคอปเตอร์นะครับ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีการโทรสอนกันพร้อมนี่พี่น้อง สอนการลำ มีการโทรบอกโทรสอนทางโทรศัพท์ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเท้าความแต่เริ่มแรก บัดทีนี้พอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้แยกทางกันแม่นบ่ครับ แล้วก็มาอยู่บริหารค่ายโตเกียวมิวสิกต่างหาก ซึ่งน้องคอปเตอร์ก็มาอยู่กับทางผู้ใหญ่บ้านเนาะครับพี่น้อง ก็ตามที่เฮาฮู้กันเนาะครับ บัดทีนี้พอเพิ่นมีปัญหากันประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง ทางปู่วีนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นก็ได้โทรนะครับ อันนี้คือเรื่องเก่านะครับพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นได้โทรนะครับ ไปหาผู้ใหญ่บ้าน โทรไปก็บ่รับว่าซั่นครับพี่น้อง อันที่เพิ่นเว้าเมื่อวานนะครับ ที่ได้ออกอากาศนะครับ ไลน์ไปก็บ่อ่านว่าซั่นครับพี่น้อง อันนี้ที่ปู่วีลาวเว้านะครับ ลาวก็เลยว่าลาวก็มีความน้อยใจอยู่ เอ๊ะ เป็นอีหยังน้อ โทรไปก็บ่รับ ไลน์ไปก็บ่อ่านว่าซั่นครับพี่น้อง บัดทีนี้พอทางน้องคอปเตอร์กับทางค่ายโตเกียวนะครับ กับทางบอสบิ๊กนี่แหละครับพี่น้อง ได้แยกทางกัน ได้ลงจากกันว่าซั่นครับ เพิ่นก็เลยเอาคอปเตอร์นะครับ มาฝากกับทาง ปู่วี ปู่วีบอกว่าเพิ่นบ่ได้ว่าสิเอาจักหน่อยเลยว่าซั่นครับพี่น้อง บ่ได้ว่าสิรับจักเทื่อเลยประมาณนี้เนาะครับ แต่ว่าเพิ่นเอามาฝากทางปู่วี ลาวก็เห็นคลิปว่า เอ๊ะ เพิ่นก็ลงจากกันแล้วนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ได้โทรไปบอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ อันนี้คือเรื่องเก่าๆนะครับ เพราะเหตุผลว่าก่อนหน้านี้โทรไปก็บ่รับ ไลน์ไปก็บ่อ่าน เพิ่นก็เลยว่า เอ้า ในเมื่อเพิ่นลงจากกันแล้ว ก็เลยกล้าๆกลัวๆ หรือว่าก็เลยตัดปัญหาว่าบ่โทรไปบอก นั่นแหละครับพี่น้อง มันก็เลยเป็นดราม่าให้คนใน ตต. มาด่าลาวว่าซั่นครับ อันนี้คือบางช่วงบางตอนนะครับ ในรายการเนาะครับพี่น้อง บัดทีนี้ทาง FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ได้ยินแบบนี้นะครับ เดือดสุดๆเลยนะครับ ปู่ เรื่องมันคือผ่านมาแล้ว แสงเบิดแล้วติ เจ้าคือได้มาพาดพิงมาว่าถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีก ก็คือต่างคนต่างอยู่แล้วประมาณนี้เนาะครับ หรือว่าแสงหมดแล้วเหรอ อยากหาแสงจากบอสบิ๊กอีกเหรอ ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นทาง FC นะครับ ที่เพิ่นเดือด เพิ่นบ่พอใจนะครับ ว่าเป็นหยังคือต้องมาพาดพิงถึงบอสบิ๊กอีกนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ แต่ในมุมของทางปู่วี เพิ่นก็แค่อธิบายเหตุผลนะครับพี่น้องว่าจุดเริ่มต้นของคอปเตอร์เป็นจั่งใด จั่งค่อยได้มาอยู่นำเพิ่นประมาณนี้นะครับ แล้วเหตุผลอีหยังนะครับ เพราะอะไรนะครับ ปู่วีเพิ่นถึงบ่ได้โทรไปบอกบอสบิ๊กตอนที่คอปเตอร์มาอยู่นำ เพิ่นก็เลยชี้แจง เพิ่นก็เลยอธิบายนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ในรายการนะครับผม พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ ผมเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ